ปัญหาของการใช้ผ้าปูที่นอนทุกวันนี้นะคะ เป็นทั้งขุย ทั้งอึดอัด นอนแล้วไม่สบายตัวร้อนด้วย พอมาเจอคอลเลกชันนี้ค่ะ ทั้งนุ่ม ทั้งเรียบ ทั้งลื่น เย็นสบาย แนะนำนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สั่งคอลเลกชันนี้สั่งเลยค่ะ สั่งไหมคะ
สั่งเลยค่ะ
สั่งเลยค่ะ
ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ พอจะได้มาเจอผ้าปูที่นอนเซตนี้นะคะทุกคน จะรู้สึกว่า จะหายเหนื่อยเลยค่ะ หลับลึกหลับสบายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเหมือนจะได้รับพลังงานบวก พร้อมกับผ้าปูที่นอนสีชมพูลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ จะแนะนำเลยค่ะ เซตนี้เลยค่ะ